โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนั่นเองนะครับผมและในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับใน map Escape Running Head และเหมือนเดิมนะฮะเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็เพิ่งมาเล่นเป็น map ที่2ด้วยนะฮะเพราะว่า map แรกเนี่ยก็คือเป็น map เกมดอนะฮะแต่คราวนี้จะเป็น map นี้นะฮะเป็น map ที่เป็นผีหัวขาวนะฮะดูผีหัวขาวอะไรก็ไม่รู้ก็ลองเล่นกันดูเลยดีกว่านะครับผมว่าเปิด map มาแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า lag คือเอาจริงนะ lag มากเลยอะตอนนี้โอเคก็นะฮะเราปรับกราฟิกดูสิ ไม่ปรับไม่ได้เลย โอ้นี่คือ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือแบบว่าจะโคตรโคตรรายละเอียดเลยนะโอเคนี่นะแบบนี้นี่แหละ ลื่นนะฮะ โอเคมาแล้วปุ๊บลงไปเลยดีไหมลงไปเลยนะครับผมโอเคมันจะมีอะไรไหมเอ่ยนี่นะฮะผีหัวขาวที่เรา
Hello.
What อย่ามาทางนี้ ชีแล้วชีแล้วชีแล้วว้าตกใจเมื่อกี้ตกใจหมดเลยดูด้านหลังโอ้โห ดูมันจ้องนะดูมันจ้องนะอย่า แล้วเราเนี่ยจะวนกลับไปที่เดิมทำไมเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับน้อง เฮ้ยเกือบ โอ้ my god นี่หรอนี่หรอโอ้ว้าว ขอบคุณครับขอบคุณว้าย โอเครอดตายนะฮะ หน้าต่อมา ขอเป็นซ้ายดีกว่านะฮะโอเคเจออีกแล้วนะฮะสวัสดีจ้าอุนเตอร์ โอเค เจออีกตัวนะฮะเห็นไหมมีคนมาต้อนรับเราเยอะเลยนะฮะตอนนี้มีอีกนะฮะมีอีกนี่นะฮะมีอีกนะฮะ มีคนมาต้อนรับเรานะฮะ เย้ เย้ เอ๊ะอันนี้ปะ สวยแล้ว สวยแล้วไป <laughs> รอดยังไงไม่รู้ โอเคได้ต่อ เปิดตกอ่ะ สวยอะไรเงี้ย จ้าอีเลยทีเดียวจำสแกร์แบบอะไรไม่รู้ หน่อยนะฉันจะมาประลองกับแก เห็นไหมเป็นไรเห็นไหมเป็นไงโคตรเทพเลยไปที่ step ที่2กันเลยนะครับผมโอ้ว้าวเป็นแบบนี้นะแล้วรู้สึกว่าเราจะวิ่งเร็วด้วยนะครับผมโอเคนะฮะ
Hi.
มีคนมาต้อนรับให้ มาเราจะขอเล่นแบบมุมมองอย่างนี้นะฮะโอเค นั่นแหละขอบคุณนั่นแหละวิ่งไปทางนี้เลยเดี๋ยวฉันจะไปทางนี้เอง นี่โคตรเทพเลยอะอะไรอะ โอ้โอ แอบมองเธอ คุณผู้หญิงช่วยวิ่งออกไปหน่อยได้ไหมอะเนี่ยอาถ่ายภาพหน้าปกคลิปอะชีต
La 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 hum dum. La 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 hum dum.
อะไรไม่รู้อ่ะ ใช่ลองตามเพื่อนคนนี้ดีกว่าทุกคนมาทำอะไรเนี่ยเอาวิ่งแล้วเอาวิ่ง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 ว้ายตกใจ สวยแล้วสวยแล้ว โอเคนี่จุด save โอเค นี่อ๋อโอเค ฮะโอเคฉันเห็นเธอฉัน โอเคเป็นเสียงกรีดที่สิ้นหวังมากเลยครับ แล้วก็เหมือนกับว่าเราต้องรีบไปทางนี้โอเคนะครับมีที่หลอกดาวด้วยนี่ไง นี่ฉันรู้นะว่าแกจะทำยังไงอ่ะฉันรู้นะว่าแกจะทำยังไง โอเคไป คือคอนเซปต์ของพี่แกนี่ดีมากเลยนะจริง โอ้โอ โอ้โอเริ่มหลงทางแล้วนี่เหรอนี่ไงแล้วอ๋อไปที่ step ที่3กันเลย เปิดมาแล้ว ชัดเลย มีตัวอะไรก็ไม่รู้ ดิ้นอยู่ตรงนี้เริ่มลงไปเลยใช่ไหมเอ่ยเริ่มลงไปเลยเราคิดว่าจะลองไปทางฝั่งนี้นะฮะ เพราะจุดที่มีผีหัวขาวมักจะมีอยู่นะนี่ไง นี่ไหม นี่ทำไงอ่ะอันนี้หรอ ให้เหยียบหัวเอ้ยเหยียบหัวได้หรอ เพิ่งรู้เลยเนี่ยนี่นะทางออกอยู่ตรงนี้โอ้วาย อึ๊บโอเค ตรงนี้จุด save point แล้วก็มี2ตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ ตาย โอเคไป อย่ามาทางนี้ ฉันบอกกับแกแล้วเธออย่ามาทำอย่างนี้นะ you know you know โอเคนะฉันรู้นะว่าแกทำไง นี่ฉันรู้อ่ะฮี เครียดเลยงานนี้เครียดงานนี้บอกเลยแสบนี่เหรอเนี่ยใช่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 เอาดี ตรงนี้แหละนะไป จึ๊บ ตืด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 ช่วงวิ่งหนีจุกผีตีเตะเตะโอ้โห คุณผู้หญิงผ่านไปได้ ไอ้ย่านี่แล้วก็ผ่านได้นะฮะ โอเค ว้าว ตรงหน้าอีกด้วย โอเค ทางนี้นะฮะแอบมี something นะฮะทางอย่างนี้นะครับคุณผู้หญิงเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านชื่อแป๊บหนึ่งนะเอ๊ะเดี๋ยวอ่านชื่อแป๊บหนึ่ง ถ้าจะชื่อคุณแต่ก็ไม่ได้คุณว้ายว้าย ไป ปีปาลาบือปาปาปีปาลีปีปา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 ปีปาลาดีดาปาปีปาลีตาตา step ที่สี่กันต่อไปโอ้โหเราดู มาตอนละ โอ้โห โอ้โห ชัดเจ๋วแบบระดับ 4K เคไป ทางนี้ก็ด้วยโอเคแล้วอะไรเนี่ย เอ๊ะเหมือนเหตุการณ์เดจาวูเลยเหมือนเดจาวูโอ้ my god อ่ะเราต้องเล่นเป็นมุมมองอย่างนี้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราได้ง่ายๆหน่อยนี่ประตูเจอประตู มีคนวิ่งไล่ตามอุ้ยอีกแล้วทางนี้ฉันว่าใช่ แหละอ๋อต้องทางนี้สินะนี่เห็นไหมเราเก่งนะฮะเราฉลาดเราเก่งว้ายตกใจ เอาไปซะเย้เจอทางออกแล้วอ๋อมาสักทีหนึ่ง เราจะ step ที่5ต่อกันดีกว่าเฮ้ย ด่านยังไงเนี่ยด่านอะไรเนี่ยเธอโอ้ my god มีด่านกระจกอะไรด้วยแฮะ ด่านกระจกโปร่งแสงงั้นเหรอเราต้องดูแบบ มุมมองอย่างเงี้ยเอาจริง เอา ทางนี้ตัน ทางตัน โอเคทางนี้นะฮะดูว่าจะมี1 2 3 4 อู้ข้ามหัว step ข้ามหัว ไม่ใช่ไม่ใช่ ตะเป็นหนีไปครับไปจานี่โอเค เออ ไม่สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับนี่ไงชาเลยมีคนต้อนรับมีคนต้อนรับนี่เจอบันไดเจอบันไดทางตัน ตัวแล้วตายเนี่ยยังไม่ได้ตายนะครับผมรอด นี่ทางตันของจริง อุ้ยรอดเฉย โอเคไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปเลย โอ้โอ อันตรายห้ามเข้าฉันเชื่อใจแกนะฮะแต่ โอ้โอ เคเป็นผีที่เรื่องมากเลยไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ย รอดยังไงไม่รู้ ทางนี้นะฮะ นี่ไงว่าแล้วเชียวคือฉันว่ามันต้องมีทางหลอก ไปที่ด่านที่6เลยดีกว่าด่านที่6คราวนี้เป็นที่มืดแล้วก็เป็นไฟฉายนะฮะโอเคไปเลยดีกว่า ถ้าไม่รู้เหมือนว่าของเรามัน ไม่ค่อยสว่างเลยอะเอาจริงของเรา มันไม่ค่อยสว่าง โอเค อย่างนี้นะฮะ ต้องหน้าแบบ มันต้องปรับ กราฟิกแบบสูงๆถึงจะแบบเห็นชัดได้นะครับ โอ้โหชัดเลย ชัดแบบระดับ 4K โอ้ my god ฉันรู้นะว่าแกจะทำยังไง วิเจอจุด save point นั่นแหละนั่นแหละ รถตึงรถ มีลูกบอลอยู่ด้วยนะฮะลูกบอลเย่ ไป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  เต็ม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 หน้า โอเคฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงบ้าง ฉันรู้แล้ว ว่า อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าไม่รู้นี่ขอบคุณครับ ไปทาง แบะฉันรู้นะว่าต้องไปทางนี้แล้วก็ มีทางหลอกด้วยใช่ไหม ว้ายว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยยอมกินแบบโดยดีซะเจ้ามนุษย์แอะ นี่อ่ะเราต้องไปทางนี่แล้วก็ทางนี่แล้วก็ทางนี่ นี่แล้วก็เก็บเหรียญแล้วก็ไปที่ด่านที่7กันเลยนี่ ด่านต่อมานะฮะอะไรก็ไม่รู้อ่ะด่านนี้คือ ว้ายสวัสดีครับ อย่ามาทางผม ออกไปซะออกไปซะไอ้เจ้าผีบ้า ออกไปซะ นักปราบผีพิเศษ แหมนั่นยังไงว่ารู้เชียว อันนี้ก็ชัดเลย โอ้ย ไปว้ายมันกระโดดด้วย ผิดตัวนี้นี่แหละเมื่อกี้ นี่ผ่านเฉยเลยนี่จุด checkpoint เย่ โอเคฉันเห็นแกแล้วไป อย่าเข้ามานะ โอ้โหชัดเลย โอ๊ย ดูเวนะดูเวดูเวดูเวนะ ตึง เมื่อไรเข้ามาฉันจะไป อุ้ยผีตัวนี้วิ่งเร็ว ส่งยังแบดแซดยังบอย นี่ไอผีตัวบ้าตัวเมื่อกี้นี่ทำให้ฉันแย่ ว้าย ว้าย มันแอบมี something จริงด้วยอุ้ยเกือบฉันรู้นะว่ามันต้องมี something แน่นอน ฉันรู้บอกแล้ว โอเคกับดักเหมือนเกมมาริโอเลย นำไป เกือบ ไป ฉันรู้นะว่าแกจะทำอย่างเฮ้ยเฮ้ยรอดเลย โอ้โอ เริ่มยากขึ้นแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว รอนี่ก่อนนะฮะโอเค แล้วมีหน้าใหญ่อะไรอีกแล้วเนี่ย ว่าอยากพึ่ง มาตัวเอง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 ในที่สุดก็รอดผ่านมาได้ เฮ้ยง่ายนะด่านนี้ง่ายกว่าด่านเมื่อกี้อีกเพราะว่าด่านเมื่อกี้มันสามารถกระโดดได้ด้วย โอเคนะว้าว โอ้โอ พี่กล้ามใหญ่ โอ้ my god ดูเว้นะแล้วฉันจะผ่านยังไงดีผ่านอย่างนี้ดีกว่าเนาะ วิ่งไล่ตาม ไอ้ยาง่ายชิวๆแบบ <gasps> ดีนะดีนะที่มี checkpoint เมื่อกี้อันเนี้ย ได้โดนลูกบอลน่ะได้อยู่นะแต่ถ้าเป็นผีหัวขาวอ่ะมันไม่ได้เอาจริง นี่มันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วไอ้ยา ดูเวนะดูเวดูเวดูเวนะร้องเพลงอะไรอีกแล้วเนี่ยเรา จุด checkpoint อีกแล้วนะแต่คราวนี้มันจะแบบ ตัวอะไรเนี่ย ว้าวดูเวนะ ตาย เฮ้ยด่านนี้ยากว้าย รถเลย พี่ด่านต่อไปกันเลยด่านที่9ด่านต่อมานะฮะด่านนี้นะฮะธรรมดาไม่มีอะไรมากนะก็แค่ไปพิชิตด่านลาวากับผีหัวขาวนะฮะ นั่นแหละมาทางนี้โอเค แบบปากกวาเราเล่นเป็นนะฮะ เก็บไป เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ขอเหยียบหัวนะ ไปเก ว้ายเฮ้ยเฮ้ย ไป นี่แม่ทะลุทะลุ โอเค ให้ใจเย็นนะฮะโอเคไปแล้วก็ไปเลยนะฮะ มีจุด checkpoint แต่ว่าตรงนี้มี something นะฮะ ตายเฉยเลยโอ้โหแล้วก็กระเด็นด้วยนะหัวกระเด็น ไป ว้าย ผักลาวามีตัวยิ้มอยู่ตัวหนึ่ง ยากอ่ะอุ้ยด่านนี้ยากจริง ยากจริงด่านนี้อุ้ยด่านนี้คือยากจริงรับประกัน ความ โหด ดูเวน่า เกิดต่อหน้าต่อตาเกิดต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ไม่เป็นไร ตอนนี้คือมือ เริ่มมีเหงื่อแล้วตอนนี้ โหดจริง ไปเลยนี่ร้านนี้มีซัมติงแน่นอน เร็วๆนั่นแหละ ขอบคุณ นั่นแหละหลบตามสเต็ปครับ โอ้ยอย่างนี้อ่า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  โอเค อ้าว อ้าว ทำไมอ่ะ แปะโอเค โหเป็นการหลบจาก หน้าผีนะฮะ โอเค อุ้ยเกือบ โอเคมา อะไรอ่ะ อันระเบิดปิ้วเกินเลย ไม่คิดสนิทละบางอย่าง นี่ไง ดวงจันทร์หัวขาว ตรงนี้ดูสิ ปิ้ว นี่ก็เกินไป อันนี้เล็กไปนะฮะเล็กเกินไปนะฮะแต่เนี้ยน่าจะพอดี นี่พอดีเลย ไปด่านที่10กันเลย โอ๊ยปวดหลัง ด่านที่10โอเคมา มานะฮะ ว้ายเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะไอ ฉันเห็นอะไรบางอย่าง ชัดเลยโอเคอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้นะเป็นหวัดอยู่ แต่ว่าเราต้องทำคลิปนะฮะเดี๋ยวคุณดูจะแบบหายไปไหนมา เพราะว่า ฉันอยากจะบอกว่าแบตจะหมดว้ายแบตจะหมด สวยแหละเดี๋ยวขอชาร์จแบตนะฮะ แต่ถ้ามีเสียงแบบดืนนะทุกคนไม่ต้องไปสนใจนะฮะถ้าว่ามีเสียงดืนต้องขออภัยด้วยนะฮะ เพราะฉันรู้ว่ามันจะมีเสียงดืดอะไรอยู่นะฮะ มีอีกแล้ว โอเคไป คือเดี๋ยวเราคิดว่าเวลาที่เราจะอัดคลิปอ่ะเราคิดว่าจะชาร์จแบตดีกว่านะฮะเราคิดว่าจะชาร์จแบต นะฮะชาร์จแบตก่อนแล้วก็ค่อยมาอัดคลิปนะฮะแต่ดันมาอัดคลิปแบบนี้คุณทำได้อย่างไร เดี๋ยวคนดูก็จะแบบหนวกหู ดูเวนะวาย บาย นี่ผีหัวขาวเป็นแบบปรากฏ ฉันสู้ชีวิตมาหลายสิบปี ต้นไม้ยังสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็ไม่เอา ผ่านไปแล้ว50 ปี ต้นไม้ยังสูงใหญ่ วาย ลมแรงว้าเท่าไรก็เมื่อรถเนี่ยไม่รู้ ผ่านมาแล้ว5 ล้านปี ต้นไม้ยังไม่สูงใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ เกือบ ผ่านมาแล้ว1 ล้านปี ก็ยังตกเหมือนเดิม โดนัทยังไม่รู้เลยเมื่อไรอยู่จะมีใจ จะมีแค่เมละมาเอามาสิลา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  ใจจะไปเจ้าละมา เอามาสิลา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  อย่าไปที่บอสกันเลยบอสเหรอ เราต้องมี something ใช่ไหมใช่ไหมเอ่ยใช่ครับมี something จริงด้วย ยามาที่เลยนี่ตูมตูมเลยระเบิดเลยบอสเอาไปเลยย่า เย่ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จบไปแล้วนะฮะกับเกม Roblox นะฮะกับ map Escape นะฮะ Escape Has อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย